นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง ในพระนครพันธุมดี มีพระบรมกษัตริย์ทรงพระนามว่าพันธุมา ในวันเพ็ญ ท้าวเธอทรงรักษาอุโบสถศีล อันประกอบด้วยองค์8ประการ สมัยนั้น ดิฉันเป็นนางกุมภทาสี ในพระนครพันธุมดีนั้น เห็นเสนาพร้อมด้วยพระมหากษัตริย์ ทรงรักษาอุโบสถศีล จึงคิดอย่างนี้ในครั้งนั้นว่า แม้พระมหากษัตริย์ ก็ยังทรงละราชกิจ มารักษาอุโบสถศีล กรรมนั้นต้องมีผลแน่นอน หมู่มหาชน จึงพากันเบิกบานใจ ดิฉันพิจารณาเห็นทุคติ และความเป็นคนยากไร้ โดยแยบคาย ทำให้จิตใจร่าเริงแล้ว รักษาอุโบสถศีล ดิฉันรักษาอุโบสถศีล ในพระศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้น ดิฉันได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานที่บุญกรรม สร้างให้ดิฉันอย่างสวยงาม ในดาวดึงส์นั้น สูงยอดหนึ่ง ประกอบด้วยเรือนยอด มีที่นั่งใหญ่โต ประดับแล้วอย่างดี มีนางอัปสรแสนนาง ต่างบำรุงบำเรอดิฉันอยู่ทุกเมื่อ ดิฉันงามเกิน นางเทพอัปสรอื่นๆในการทั้งปวง ดิฉันได้เป็นพระอัครมเหสี ของท้าวสกรินทเทวราช64พระองค์ ดิฉันได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ63พระองค์ ดิฉันเป็นผู้มีผิวพรรณ ปานดังทองคำ ท่องเที่ยวอยู่ในภพทั้งหลาย ดิฉันเป็นผู้ประเสริฐ ในที่ทุกสถาน นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ดิฉันย่อมได้ยานช้าง ยานม้าและยานรถ แม้ทุกอย่างมากมาย นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ภาชนะสำเร็จด้วยทอง เงินแก้วผลึก และแก้วประทุมราช ดิฉันได้ทุกอย่าง ผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าเปลือกไม้ผ้าฝ้าย และผ้าที่มีราคาสูงสูง ดิฉันก็ได้ทุกสิ่ง ข้าว น้ำของเคี้ยวผ้าเสนาสนะ ดิฉันได้ทุกอย่าง นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล เครื่องหอมชนิดดี ดอกไม้ จุนสำหรับรูปไล้ ดิฉันก็ได้ทุกประการ นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล เรือนยอดปราสาทมณฑปเรือนโลนและถ้ำ ดิฉันก็ได้ถ้วนทุกสิ่ง นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล พอดิฉันอายุได้7 ขวบ ก็ได้ออกบวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุอรหัตผล เมื่อยังไม่ทันจะถึงครึ่งเดือน ดิฉันมีอาสวะ สิ้นไปหมดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ในกัปที่91แต่กัปนี้ ดิฉันได้ทำกรรมใด ในการนั้น ด้วยกรรมนั้น ดิฉันไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งอุโบสถศีล ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพทั้งปวงขึ้นได้แล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกเหมือนช้างพังตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่ดิฉันมาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามดิฉันบรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันก็ได้ทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ดิฉันทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันได้ทำเสร็จแล้ว ดังนี้แหละ ทราบว่าท่านพระเอกุโปสถิกาภิกษุณี ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แหละ ท้ายนี้อาตมาภาพก็จะฝากอีก 2-3 พระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุหิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวนิตาปทานสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตโจนหารุจาติจาวาสิสตุสรีเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะพุทธสาวเรียนะพุทธปรกมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ณตังอปาปุนิตวารสสันทนังพสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทะทานิภิกเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะพวกเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง